วันนี้เฮามาผ่อผลเลือดกั๋นนะเจ้า หลังจากตี้ว่าหื้อไปเจาะน้ำต๋าลมาทุกวันเนาะ เออ
วันแรกนี่ 400 ป๋าย
วันแรก 400 ป๋าย วันหั้นตี้ว่ามาเจาะอยู่ในร้านเนี่ย คือมันดีเทคบ่ได้ คือมันมากกว่า 600 เออ เจ้า แล้วปัญหาตี้ปะต๋อนนั้นก็คือว่า ตั๋วฉีดอินซูลิน น้ำยามันบ่ออกเนาะ
แม่นแม่น
เจ้า
บ่ได้ฉีดยา 2 วันนั้น
ใช่ เนี่ย ถ้ากรณีตี้ว่าป้าม่อนบ่ได้เข้ามาปรึกษาน้อง บ่ได้เข้ามาอู้กับน้องนะ ป้าม่อนก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นว่าจะไปบอกใผอี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเนี่ย พอได้ฉีด อันนี้คือว่าไปหาเปิ้นมาแล้วนี่ มันก็ แล้วนี่ก็ได้ฉีดจาก 400 กับ 500 ลงมาอยู่ตี้ 335 แล้วก็ลงมา มันก็ยังสวิงอยู่เนาะ แต่ล่าสุดเนี่ย วันเนี่ย มันได้อยู่ตี้ 200 กับ 50 ค่าปกติของคนตี้ว่าเป๋นเบาหวานนะเจ้า แล้วก๋านได้ฮับก๋านฮักษาอี้นะ ตึงกิ๋นตึงฉีดตวยเนี่ย จริงๆ แล้วน้ำต๋าลเนี่ยจะต้องลงมาอยู่ตี้ประมาณใก้ๆ เคียงๆ กับก่อนตี้ว่าจะได้ฮับก๋านวินิจฉัยว่าจะเป๋นโรคเบาหวานเนี่ย ประมาณว่าถ้าลงมาประมาณสัก 126 125 นี่ซ้ำดี คุณหมอจะค่อยๆ ลดขนาดยาของป้าม่อนลงเรื่อยๆ ลดยาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเยียะหื้อลดผลข้างเคียงตี้ว่ามันจะเกิดจากยาตวยๆ อี้เนี่ย แต่ว่าเฮาจะลดคนเดียวบ่ได้นะ อันนั้นอันตรายเนาะ เจ้า ก๋านควบคุมในแรกๆ ของเฮาเนาะ ตี้อยากจะหื้อทำก็คือ ต้องกิ๋นอาหารหื้อสมสัดส่วนกับโรคเบาหวาน บ้านเฮาส่วนใหญ่แล้วมักจะเน้นเกี่ยวกับก๋านกิ๋นข้าวกั๋น แม่นก่อ แล้วก๋านกิ๋นข้าวเนี่ย คือเยียะหื้อได้น้ำต๋าลเข้ามาจากข้าว ถามว่าบางคนเนี่ย กิ๋นข้าวแล้วทำไมหยังมาหิวมันลออี้เนี่ย